วันนี้เวลา 10:38 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวันครบ7วันถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่19แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีพระชนษามากกว่าสมเด็จพระสังฆราชทุกพระองค์ในอดีตและทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกของไทยที่มีพระชนมพรรษา100พรรษาประสูติเมื่อวันที่3ตุลาคม 2456 ที่จังหวัดกาญจนบุรีพระนามเดิมว่าเจริญโคชวัฒน์ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อพุทธศักราช 2532 ทรงสร้างคุณูปการสำคัญแก่วงการพุทธศาสนาอย่างกว้างขวาง สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สิ้นพระชนม์เนื่องจากติดเชื้อในกระแสพระโลหิตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2556 สิริพระชนมพรรษา 100 พรรษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ไปทั่วโลกทรงส่งพระธรรมทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศอังกฤษและทรงเป็นประธานสงฆ์เปิดวัดพุทธประทีปที่กรุงลอนดอนทรงสานสัมพันธ์ด้านการศาสนาที่มีมากว่า 800 ปีที่ศรีลังกาทรงร่วมประชุมผู้นำชาวพุทธเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งโลกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อครั้งเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศจีนเมื่อปี 2551 ได้มีพระบัญชาให้นำเงินบริจาคของชาวไทยไปจัดซื้อเต็นท์พักอาศัยชั่วคราวแก่ชาวจีนที่ประสบความเดือดร้อนการเสด็จไปต่างประเทศของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเกิดผลสำคัญตามมาหลายประการทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในดินแดนที่พระพุทธศาสนาดับสิ้นแล้วและการเพิ่มพลังความเข้มแข็งให้กิจการพระศาสนาเพื่อการเผยแผ่ที่มั่นคงต่อไป